สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok ทู home ดอท คอม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมมาอยู่กับลำโพงอีกแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ลำโพงกูดเยียนะอันนี้มันสีเหลืองไงมันดูมีทรงใช่ไหมเจ้าตัวนี้นะครับชื่อยี่ห้ออะไรทุกคนเห็นชัดอยู่แล้วตอนนี้นั่นคือ JIEPAK นี่คืออ่านอย่างนี้เลยนะเป็นลำโพงที่เขานำมาให้ผมได้รีวิวกันสำหรับวันนี้นะครับคือลำโพง JIEPAK นะครับรหัสของเขาคือ JPC1 นะครับเจ้า JPC1 JIEPAK ตัวเนี้ยมันมีอะไรเจ๋งเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะครับตัวนี้จะมีจุดเด่นนะครับอย่างแรกที่ผมเหลือบไปเห็นเลยระบุผ่านตัวกล่องเนี่ยแหละนะครับมีบลูทูธให้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธและใช้งานได้เลยสำหรับตัวนี้แล้วตัวไฟตัวนี้เป็นจุดเด่นมากที่ผมสังเกตเห็นนะครับเพราะว่าตัวนี้ใช้งานได้สองระบบนะครับบางคนก็จะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรรูปแบบไฟการใช้งานเป็นยังไงนะครับตัวนี้ไฟ เอ ซี จะใช้งานได้กับไฟบ้านปกติก็คือไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแล้วก็อีกแบบนึงจะเป็นไฟ ดี ซี ใช้กับแบตเตอรี่จะอยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับตัวไฟ ดี ซี เป็นยังไงก็คือแบตเตอรี่รถยนต์นะทุกคนนึกออกไหมตัวนี้ลำโพงเขารองรับนะฮะก็คือเชื่อมจากแบตเตอรี่รถยนต์นั่นแหละเอามาเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทันทีแล้วเรามาดูกันนะครับรายละเอียดในส่วนของด้านล่างตัวนี้ใช้งาน ยู เอส บี ได้ ดี วี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้ใส่ เอส ดี card ได้ X Bass ตัวนี้เขาบอกย้ำด้วยว่าเสียงเบสเนี่ยจำมากๆนะครับเขาบอกเลยว่าจำมากๆเดี๋ยวจำจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันนะครับเดี๋ยวค่อยไปตัดสินใจกันด้านในเมื่อได้ยินเสียงแล้วดีกว่าในส่วนของตรงนี้นะครับลักษณะของตัวลำโพงสำหรับตัวนี้นะครับเขาบอกโนหนึ่งเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นลำโพงรูปแบบ สามจุดหนึ่ง Channel นะครับบางคนอาจจะว่ามันไม่ใช่ สองจุดหนึ่ง นี่ไงมันมีด้านบนตัวนี้ไงมันเลยกลายเป็น สามจุดหนึ่ง Channel นะครับในส่วนของข้างตัวนี้กลางแหลมก็มีทั้งหมดสามตัวที่สามารถขับได้ดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้ตัวนี้ตอบโจทย์ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรนะครับเรามาเจาะรายละเอียดข้างๆกันดีกว่านะครับข้างๆตัวนี้จะมีรายละเอียดส่วนของสเปคให้นะครับสำหรับ Output นะครับสำหรับ Power ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส อันนี้คือรวมทั้งหมดแล้วนะครับทั้งกลางแหลมด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนของ Frequency ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบแปด เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับในการใช้งานซึ่งถือว่าเอ้ยใช้ได้อยู่นะสำหรับตรงนี้นะครับคือเอาไปใช้งานดูจากสเปคเนี่ยฟังเสียงมันจะตัดสินใจได้อีกแบบหนึ่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนเพราะว่าบางทีอ่านสเปคไปเนี่ยบอกสเปคทุกคนไปพอไปฟังเสียงเฮ้ยมันเอาเรื่องนะบางตัวเนี่ยอ่านสเปคเฮ้ยดูเหมือนจะไม่ work พอฟังเสียงเท่านั้นแล้วโอ้โหกระฉูดกระฉาดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็รอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับและระบบตัวนี้นะครับผมย้ำว่าเป็นลำโพงรูปแบบ สามจุดหนึ่ง นะครับทำไมถึงเป็น สามจุดหนึ่ง ทุกคนจะเห็นลักษณะมันใช่ไหมเนี่ยปกติที่ผมเห็นก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง คือมีกลางแหลมข้างๆแล้วก็จะเป็น ห้าจุดหนึ่ง มีกลางแหลมสองตัวข้างๆแล้วก็จะมีจุดตรงกลางเป็นแบบนี้แต่ตัวนี้เป็น สามจุดหนึ่ง เนื่องจากเนี่ยตัวกลางแหลมทุกคนเห็นไหมครับจะมีข้างๆตรงนี้เป็น สองจุดหนึ่ง เพิ่มตรงกลางเข้ามามันก็เลยเป็นรูปแบบลักษณะ สามจุดหนึ่ง นั่นเองซึ่งถามว่ามันเป็นจุดเด่นไหมก็เจ๋งเพราะว่าลำโพงลักษณะแบบนี้หาไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าจากที่ผมได้รีวิวหลายๆตัวเนี่ยลักษณะประมาณนี้จะไม่ค่อยได้เจอนะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างมีความเจ๋งอยู่บางคนไม่ชอบเทอะทะไงแบบว่าห้าตัวก็ดูเยอะไปอะไรประมาณนี้สามตัวเนี่ยพอดีแบบนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่ส่วนของน้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ เก้า จุดสาม กิโลกรัมนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรอยู่นะใครจะพกขึ้นรถหรืออะไรแบบนี้เวลาไปเที่ยวนี่ก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่นะครับเพราะว่าเกือบจะสิบกิโลเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะนี่คือรายละเอียดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้โดยละเอียดนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปชมด้านในกันว่าเป็นยังไงนะครับอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในกันแล้วนะครับสำหรับ JIEPAK นะครับ JPC1 ตัวนี้นะฮะนี่คือหน้าตาของมันนะครับเป็นรูปแบบลำโพง สามจุดหนึ่ง อย่างที่ผมบอกมีกลางแหลมนะครับสองด้านแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจเพราะว่ามันมีตัวกลางมาให้เพราะปกติเนี่ยเป็น สองจุดหนึ่ง แล้วก็มันจะไม่มีตัวนี้มาให้นะครับแต่ตัวนี้เป็น สามจุดหนึ่ง มันถึงเป็นลักษณะ สามจุดหนึ่ง ที่ผมบอกไปนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้มีไฟให้นะครับในการควบคุมเรามาดูดีไซน์กันดีกว่านะครับดีไซน์การออกแบบตัวนี้ก็เป็นลำโพงลักษณะที่เป็นดิจิตอลนะครับมองเห็นได้ชัดเจนมีทั้งตัวไฟนะครับสามารถกดปรับเปลี่ยนเมนูปรับโหมดปรับนั่นปรับนี่ได้เพื่อใช้งานนะครับในการควบคุมมีฟังก์ชันในการ mute ให้อีกด้วยนะครับคือสมมุติว่าเราไม่ถนัดในการควบคุมในส่วนอของตัวหน้าปัดอย่างนี้ก็มีในส่วนของตัวรีโมทมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีแจ็ค อาร์ ซี เอ ให้สำหรับตัวนี้ในการเสียบนะครับพอร์ตเพิ่มเดี๋ยวด้านหลังเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันว่ามันมีอะไรบ้างในส่วนของการเสียบต่างๆนะครับตัวถุงที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดนะครับตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับจะเป็นรีโมทแล้วก็เป็นตัวสายนะครับซึ่งทั้งสามตัวนี้นะครับมีให้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับตัวนี้มีให้ให้ในกล่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานซึ่งก็จะบอกนะครับว่าลักษณะในการใช้งานแต่ละโหมดเนี่ยมีอะไรบ้างในการควบคุมเนี่ยนะครับการใช้งานแต่ละโหมดเนี่ยจะมีความแตกต่างกันแบบไหนในส่วนของตัวรีโมทซึ่งตัวรีโมทเขาก็จะบอกลักษณะตัวรีโมทว่าเป็นลักษณะประมาณนี้ในการควบคุมก็จะเหมือนกับในคู่มือการใช้งานแล้วก็แจ็คตัวนี้เนี่ยเอาไว้เสียบใช้งานกับช่องพอร์ตที่เป็นลักษณะ อาร์ ซี เอ ที่อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดด้านหลังกันดีกว่าว่าลักษณะของมันจะเป็นยังไงผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าพอร์ตต่างๆเป็นยังไงมันค่อนข้างละเอียดระดับหนึ่งอยู่เราไปชมกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวใหญ่ตัวนี้ก็คือ volume นั่นแหละทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับในส่วนของ ยู เอส บี ตัวนี้สามารถเอามาเสียบได้มี ที เอฟ card ให้สมมุติข้อมูลมันคนละแบบไงมีแค่ ที เอฟ card แต่ไม่มี ยู เอส บี อย่างนี้ก็สามารถเอามาเสียบได้เช่นเดียวกันนะครับในการกด play กด pause ก็สามารถควบคุมได้แต่ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นที่เขาบอกเลยคือตัวนี้มีลักษณะการใช้งานแบบบลูทูธนะครับใครที่อยากใช้งานแบบสะดวกนะครับวางทีวีไว้สมมุติกรณีดูหนังอย่างเงี้ยผมว่าสะดวกเลยนะเพราะว่าเรารู้เราสามารถควบคุมผ่านในส่วนของ โทรศัพท์ได้เราควบคุมแล้วก็มาเชื่อมต่อตัวลำโพงแล้วก็ใช้งานในส่วนของบลูทูธได้เลยนะครับถือว่าจัดแจงได้ชัดเจนพอสมควรและที่ขาดไม่ได้มีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับขึ้นตรงนี้เห็นสัญญาณชัดเจนมากๆว่าเป็นลักษณะแบบไหนอย่างตัวนี้เขาบอกอยู่ว่าเป็น aux นะตอนนี้ช่องการใช้งาน aux ในการเสียบแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้นะอะไรประมาณนี้เขาก็จะบอกชัดเจนตรงนี้นะครับแล้วในรายละเอียดส่วนอื่นเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดส่วนของด้านหลังให้ดูว่าในส่วนของตัวแจ็คเนี่ยเสียบอะไรได้บ้างมาชมกันเลยครับกับระบบตรงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่าผมอยากให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วว่าเจ้าตัวนี้ลักษณะจะเป็นยังไงไปฟังเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับทุกคนนะฮะนี่ข้อมูลของเจ้าตัวนี้แล้วผมจัดเต็มให้แล้วตัดสินใจกันดูนะครับทั้งข้อมูลเพลงอะไรต่างๆผมจัดเต็มให้แล้วลองฟังแล้วตัดสินใจนะครับเพราะว่าเสียง Bass ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่าอย่างลำโพงตัวนี้มีทั้ง sub ซึ่ง sub มันดีอยู่แล้วแหละดูลักษณะมัน work อยู่แล้วนะครับแล้วบวกกลางแหลมตัวนี้ผมคิดว่าโอ้โหคงแบบคงแบบว่าเฮ้ยมันก็เป็นลักษณะที่มันแบบว่าเพิ่งเคยเจอแต่พอได้ฟังแล้วโอ้โหเปลี่ยนความคิดเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะตัดสินใจกันดูนะครับผมทิ้งรายละเอียดไว้แล้วด้านล่างนะครับลิงก์ต่างๆคลิกเข้าไปดูราคาพร้อมกับตัดสินใจกันดูสุดท้ายเหมือนเดิมอย่าลืม subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ